ก่อนหน้านี้ครับเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทีมนักเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทยของเรานั้นไปสร้างผลงานครับคว้าแชมป์เอเชียที่เขตปกครองพิเศษมาเก๊าหลังจากนั้นครับทางสมาคมกีฬาเพาะกายและก็ฟิตเนสทีมชาติไทยก็จัดการแข่งขันในประเทศเพื่อที่จะเฟ้นหานักกีฬาดาวรุ่งหน้าใหม่มาประดับวงการวันนี้เรามีภาพบรรยากาศในการแข่งขันหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปชมกันเลยครับ พูดถึงกีฬาเพาะกายและฟิตเนสเวลานี้ประเทศไทยมีนักกีฬาที่เป็นถึงแชมป์โลกและแชมป์เอเชียหลายต่อหลายคนครับ ขณะที่สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยก็พยายามเฟ้นหาเมล็ดพันธุ์ใหม่ขึ้นสู่ทีมชาติ โดยเฉพาะการจัดแข่งขันหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวย 2014 ที่เมืองพัทยาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นักกีฬาเพาะกายและฟิตเนสใช้เวลาเตรียมตัวกันเป็นปีครับกับการยืน pose แข่งขันบนเวทีไม่กี่นาที นักกีฬาหน้าใหม่บอกว่าการเล่นเพาะกายทำให้รู้จักการมีวินัยทั้งเรื่องการคุมอาหารการฝึกซ้อมเรียกว่าต้องชนะใจตัวเองก่อนจะไปแข่งขันกับคนอื่นครับ
ได้ที่ 4 ก็ดีครับ ครั้งแรกครับได้วินัยครับผมได้ความตั้งใจ ครับผมต้องดูไปเรื่อยๆครับผม
ธีรชัยสิริจันพันธ์ได้ตำแหน่งรองแชมป์ในรุ่นคุณพ่อยังแจ๋วอายุ 40 ปีขึ้นไปให้ความเห็นว่าไม่ว่าคนเราจะอายุมากเท่าไหร่ก็สามารถทำร่างกายให้ดูดีได้ขอเพียงมีใจที่มุ่งมั่นครับ
เป็นรายการที่ดีนะครับที่จะสนับสนุน รุ่นอย่าง 40 อัพอย่างเงี้ยครับให้มาออกกำลังกายนะครับได้รู้จักการมีวินัยในการคุมอาหารนะครับแล้วก็ มีวินัยในการฝึกซ้อมดูแลตัวเองนะครับ ผมว่าดีนะครับก็อย่างผมนะครับ 40 อัพนะครับก็ยังมีหุ่นที่ดีได้นะครับ ผมว่าพ่อๆทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างผมได้นะครับลองดูครับ ใจครับ
ด้านพลามีชัยแชมป์โลกและแชมป์เอเชียคนล่าสุดในรุ่นมาสเตอร์อายุ 51 ปีขึ้นไปพาน้องๆจากทีชายิมย่านพุทธมณฑลสาย 2 มาแข่งขันที่พัทยา ซึ่งในฐานะคนที่อยู่กับวงการนี้มานานครับก็อยากจะเห็นนักเพาะกายรุ่นใหม่ๆสานต่อความสำเร็จของไทยในเวทีระดับโลก
คือผมปรารถนาจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องรอรุ่นหลังขึ้นมาเราก็ชื่นชมเขาต่อไป เป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ ครับผม
ความสำเร็จของนักเพาะกายและฟิตเนสจากเวทีหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยถือเป็นบันไดขั้นแรกครับเป็นการสะสมต้นทุนให้พวกเขาเพื่อก้าวขึ้นเป็นนักเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทยในอนาคตครับ
ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยผ่านเวทีไหนมาเลยมาเริ่มต้นที่นี่นะครับจากเวทีนี้ไปเนี่ยนะครับก็จะสามารถจะไปต่อยอดในการเป็นนักกีฬาทีมชาติในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยต่อได้ เพราะว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการแจ้งเกิดของนักกีฬาทีมชาติหลายคนไม่ว่าจะเป็น วรวิสาสังขิมซึ่งเพิ่งได้แชมป์เอเชียที่ผ่านมาหรือว่าเกลลินแกลนซึ่งได้เป็นรองแชมป์เซาท์อีสเอเชียและก็กำลังจะไปแข่งขันชิงแชมป์โลกในปลายปีนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยเนี่ยไม่ได้เป็นเวทีสำหรับนักกีฬาทีมชาติเท่านั้นแต่ว่าสำหรับทุกคนที่อยากจะ พิสูจน์ตัวเองว่ามีความสามารถที่จะเข้ามาเป็นนักกีฬาในระดับอย่างนี้ได้เนี่ยนะฮะก็สามารถมาเริ่มต้นที่รายการนี้ได้
ในเดือนพฤศจิกายนนี้ทัพนักกีฬาเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทยจะลงแข่งขัน 2 รายการใหญ่ คือศึกชิงแชมป์โลกที่อินเดีย และเอเชียนบีชเกมส์ที่จังหวัดภูเก็ต ขณะเดียวกันก็จะมีการแข่งขันในภูมิภาคต่างๆในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ใครที่เห็นอย่างนี้แล้วอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ครับ